พูดคุยกันกับทางด้านของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะคะหัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนค่ะ คุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมวยครับสวัสดีแฟนรายการด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไม่แน่ใจได้ยินเสียงไหมครับ
ค่ะคุณกรภัทรสักครู่นะคะ ค่ะ
เอ๊ะสัญญาณเสียง
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะสัญญาณเสียงมาแล้วขออภัยด้วยนะคะ
ครับ
มาแล้วค่ะมีหลายเรื่องต้องจับตานะคะการเมืองเนี่ยยังเป็นประเด็นร้อนได้ไหมคะตอนนี้เลื่อนออกไปจนถึงช่วงกรกฎาคมอีกแล้วสำหรับเรื่องของนายกนะคะแต่ว่าในกรณีที่ปัจจัยการเมืองเนี่ยค่ะทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีให้น้ำหนักไหมคะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์กับตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งหลังยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องหลักที่ตลาดให้น้ำหนักในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเห็นว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเสียโมเมนตัมไปเลยนะครับตั้งแต่มีเรื่องตัว ความเสี่ยงด้านการเมืองนะครับในช่วงปลายเดือนเมษายนต้นมาถึงเดือนพฤษภานะครับแล้วก็ลากยาวจนถึงปัจจุบันนะครับเราก็เห็นว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยซึมลงมาเรื่อยๆนะเพิ่งเริ่มฟื้นตัวหรือว่ากระเตื้องขึ้นเนี่ยนะครับช่วงประมาณต้นเดือนกรกฎาคมเท่านั้นเองสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยนะครับ ภาพที่เราอยากจะ ฉายภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมว่าตลาดเองเนี่ยรับความเสี่ยงเรื่องนี้นะครับมามากระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็รอความชัดเจนด้านใดด้านหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าใกล้ๆนะครับแม้ว่านี้นะครับตัวคุณสมบัติท่านนายกเองอาจยังไม่ได้มีการ พิจารณาหรือว่า ตัดสินนะครับแต่ในภาพรวมก็ต้องบอกว่าตลาดก็ price in นะครับความเสี่ยงเข้ามาค่อนข้างเยอะเราดูจากอะไรเนี่ยเราดูจากภาพแรกก็คือเราไปดูตัว credit default swap นะครับของบ้านเรานะครับช่วงอายุ5ปีถึง10ปีเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้มันลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาก็หมายความว่าความเสี่ยงรวมของประเทศในมุมมองต่างชาติเองนะครับในขา offshore เขามองว่าเอ๊ะ risk ของเราน้อยลงนะครับและถามว่าระดับเลเวลของตัว5ปีกับตัว10ปีของตัว credit default swap ตอนนี้ไปที่เลเวลไหนแล้ว มันเป็นภาพของการที่กลับไปนะครับต่ำสุดตั้งแต่ เดือน
ค่ะ
เมษายนนะครับของปี 2022 นะครับคุณหมวย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพที่น่าจะ imply นะครับ imply ภาพว่า ต่างชาติเองอาจจะมองเรื่องนี้นะครับว่ารอแค่บทสรุปที่จะออกมาด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็เลยเห็นภาพที่ ทิศทางของ ติดลบนะครับเร่งขึ้นมานะครับก็คือเป็นภาพของการชะลอลงมานั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ตัวมาตรการ uptick มีผลเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็มีสัญญาณที่ค่อนข้างจะ เป็นบวกตลาดในแง่หนึ่งแน่นอนแหละว่าเราเห็นสภาพการซื้อขายโดยรวมมูลค่าซื้อขายโดยรวมลดลงเพราะว่า
ค่ะ
ธุรกรรมของต่างชาติก็ชะลอไปบางส่วนก่อนหน้านี้นะครับเขาเล่นในส่วนตัวขา short นะครับแบบต่อเนื่องเลยเพราะว่า ดูเหมือนว่าโครงสร้างของตัวเศรษฐไทยมันฟื้นช้านะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นแล้วก็ ทิศทางตัวหุ้นหลายๆตัวเองนะครับก็ดูเหมือนยังคงเป็นภาพการปรับฐานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นกับส่วนต่างเองก็ มี dynamic มาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับแต่จุดปัจจุบันเองพอ uptick มีผลเนี่ยเราเห็นเลยว่า นักลงทุนต่างชาติเองหรือว่าธุรกรรมในขาตัว short sell เองเนี่ยมันลดลงไปแบบนี้สำคัญเหมือนกันนะครับดูจากอะไรบ้าง สัดส่วนหุ้นที่มีการ short sell เพิ่มขึ้นนะครับ ก่อนมาตรการมีผลนะ average ต่อวันที่เราดูสัปดาห์ท้ายนะ150 160 ตัวนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวันก่อนลดลงมาเลย 20 ตัวนะครับเป็นระดับน้อยที่สุดเลยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็อาจจะดีดมาแถวๆ50 60 ตัว ก็เป็นตัวซ้อนว่าการ short คงค้างเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันน้อยลงและในทางกลับกันการ cover short กลับก็เพิ่มขึ้นนะครับเราเห็นตัว position คงค้างของการ short สุทธิรายตัวเนี่ยลดลงแบบมีนัยสำคัญหรือว่าค่อยๆลงอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นปัจจัยเอื้อหนุนครับให้ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยเริ่มฟื้นตัว ภายใต้สถานการณ์ที่ต้องบอกว่า เราก็เห็นภาพหนึ่งนะครับเกิดขึ้นว่าearning ของตัว quarter 2ของบ้านเราเองเนี่ยหลายๆตัวมันก็ดูมีสัญญาณ improve นะโอเค มันอาจจะไม่ได้มีเสน่ห์มากสำหรับตัวนักลงทุนต่างชาติแต่นักลงทุนไทยนะครับสัดส่วนประมาณสัก
ค่ะ
3 ใน 4นะครับของตัว market cap ตลาดนะเพราะว่า foreign ก็ถือรวม NVDR มาสัก 25%เนี่ย ก็เห็นโอกาสครับว่าเฮ้ยหุ้นมันลงมาเยอะเกินไปนะค้าปลีกเอยที่สัญญาณ same store sale เร่งขึ้นนะครับจากเดือนพฤษภาคมนะครับแบบมีนัยยะ แล้วก็ดูเหมือนจะมีความคาดหวังต่อมาตรการ Digital Wallet ด้วยก็เริ่มกระเตื้องขึ้น ICT sector ซึ่ง earning นะครับ quarter 2ยังเป็นจุดที่เร่งตัวต่อเนื่อง เห็นสัญญาณตัว SG&A ลดลงนะครับแล้วก็ benefit รายได้จากตัว 5G เนี่ยนะครับเริ่มเข้าสู่wave ของขาขึ้นนะครับก็เริ่มเป็นภาพที่ เห็นสัญญาณ earning นะครับเป็นแรงขับเคลื่อนตัวราคานะครับหุ้นในกลุ่ม ส่งออกนะชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กระแสของตัว AI ซึ่งตอนนี้มัน apply ไปนะครับในหลายส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตัว Apple Intelligence นะครับหรือว่าการพัฒนาในส่วนของตัว AI เข้าไปสู่พวก mobile พวก PC นะครับพวกแล็ปท็อปก็ทำให้ตัวตอนนี้เราเห็นสัญญาณว่า demand ของตัวแล็ปท็อปการส่งมอบแล็ปท็อปทั่วโลกหรือ PC เนี่ยให้มันเร่งขึ้นมานะครับอย่างมีนัยสำคัญเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราอย่างพวก Delta KCE HANA มีสัญญาณ improve ของ earning นะครับเช่นเดียวตัวส่งออกอาหารด้วย ผมได้เห็นภาพว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยอยู่ในช่วงการฟื้นตัวครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจากวันนี้ไป ตลาดจะเป็นไงจนถึงสุดสัปดาห์นี้ก็ยังมองให้เป็นน้ำหนักของการฟื้นตัวต่อเนื่องอยู่ครับ คุณหมวยก็ให้แนวต้าน
ค่ะ
1,335 1,345 นะครับ ส่วนแนวรับก็ 1,310 จุดครับผม
1335 กับ 1310 นะคะ แล้วก็จับตารอดูเรื่องของการเมืองต่อเนื่องในช่วงเดือนหน้าด้วยนะคะ ส่วนในแง่ของปัจจัยเรื่องของการคาดหวังเรื่องของการเลือกหุ้นภายใต้การประกาศผลประกอบการล่ะคะที่กำลังจะเป็นฤดูกาลมาถึงเนี่ยค่ะ เราจะไป select เล่นธีมนี้ได้ไหมคะ
ได้นะครับ เมื่อกี้ก็sector ที่เราเปรยๆไปก็หลาย ๆ ตัวก็น่าจะมีทิศทาง e a r n i n g ที่ดีนะครับ แล้วหุ้นเองก็มีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้น ค้าปลีกเนี่ย CPALL CP Axtra BJC เนี่ยนะครับ ถ้าเลือก leader ก็ต้องเป็น CP Axtra หรือว่า CPALL เพราะสัญญาณ same store sale เนี่ยเร่งมากนะครับ แต่ BJC ก็จะเด่นในแง่ตัว Earning base ที่มันต่ำนะครับ growth momentum Q on Q year on year อาจจะเร่งตัวขึ้นมาหน่อย แต่ว่าหุ้นเองถ้ามองในแง่ตัวยอดขายสาขาเดิมเขา improve ขึ้นมาเยอะไหม ก็จากเดือน 5 ติดลบ เดือน 6 มาบวกสัก 1%ก็ถือว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดีนะครับ หุ้นอยู่ในโซนล่าง อันนี้สำหรับคนที่เล่น laggard นะครับ แต่ถ้าเลือกตัวเดียวเราเลือกตัว CPAXT เป็นตัวเด่นนะครับในกลุ่มนี้ ถัดมาพวก Semiconductor เองเนี่ยเป็น sector ที่เรา ค่อนข้างจะชื่นชอบนะ แล้วก็ เราก็วาง position ในเดือนนี้นะครับสลับจาก HANA เป็น KCE โอเคละนะครับ demand PC ทั่วโลกมันเร่งตัว ตามนวัตกรรมของ
ค่ะ
AI ที่ต้องบอกว่ามันแพร่หลายไปในหลากหลายแอปพลิเคชัน หลากหลาย tool นะครับหลากหลาย industry มากขึ้นนะครับ แต่อะไรก็ตามเองเนี่ยนะครับKCE
ค่ะ
เนี่ยในแง่ตัว earning ที่เรามีการ preview เนี่ยมันเป็นภาพบวก quarter on quarter แล้ว year on year นะครับที่มันเร่งตัวตาม industry อยู่แล้วด้วย แต่มันมีข้อดีเรื่องหนึ่งคือเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นเดือนที่เขา underperform หรือว่า laggard HANA อยู่มาก เพราะฉะนั้น gap trade เนี่ยนะครับมันกว้างนะครับถามว่าเดือนที่แล้วเนี่ยทำไมหุ้น earning ดีแต่ว่าหุ้นมันปรับตัวขึ้นได้ไม่เยอะ ก็ต้องบอกว่ามันเกิดจากการที่เขาหลุด SET 50 นะครับในช่วงปลายเดือนที่มีการ rebalance ไปนะครับเพราะฉะนั้นพอเรื่องนี้มันคลายออกไปแล้วกรกฎาคมก็เป็นรอบที่ KCE น่าจะมีโอกาส perform ขึ้นนะครับกลุ่มนี้ถ้าเดือนนี้เลือกตัวหนึ่งเรามอง KCE เป็นตัวที่ค่อนข้างเด่นนะครับ
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นพวกโรงไฟฟ้าครับผมครับ
ค่ะโรงไฟฟ้าเรื่องลดค่าไฟจะกระทบไหมคะ
<laughs> จริงเรื่องโรงไฟฟ้ามันมี กระแสที่ กำลังพูดถึงเรื่องการที่ค่า FT อาจจะปรับขึ้นนะครับคุณหมวยนะครับ
ค่ะ
ในช่วงถัดไปก็ถามว่ามันเกิดจากอะไรก็ต้องบอกว่ามันเกิดจากต้นทุนแก๊สที่มันขยับขึ้นมาหน่อยๆนะครับคือการปรับลดค่าไฟเพื่อประคองหรือว่าเพื่อช่วยเหลือตัวภาคครัวเรือนเองเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ตัว ในขาของตัวการช่วยเหลือครัวเรือนทำได้ดีนะครับแต่ว่าในขาหนึ่งก็กระทบกลุ่มไฟฟ้าอันนี้ก็ชัดเจนแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับหนึ่งว่ากลไกการปรับแต่ละช่วงแต่ละตอนเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับตัว ทิศทางราคาแก๊สเบสด้วยเพราะแต่ละที่นะฮะแต่ละจุดในการที่ใช้มาตรการมันจะมี
ค่ะ
cost structure ที่มีความแตกต่างกันซึ่งในภาพรวมตอนนี้แก๊สมันเริ่มขยับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นภาพที่แนวโน้มของการช่วยเหลือไฟเนี่ยนะครับมันก็จะทำได้ค่อนข้างจำกัดก็ระยะถัดไปเนี่ยค่าไฟค่า FT อาจจะมีการขยับขึ้นไปนะครับนั่นก็ทำให้ตัวหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับเริ่มฟื้นตัวนะครับในวันนี้เห็นว่าพวก GPSC Gulf Energy B.Grimm เริ่มดีดๆนะประกอบกับตัว
ค่ะ
ถ้าใครไปดูนะครับถ้าใครไปดู bond yield เนี่ยสำคัญมากนะเปิดต้นรายการมาเนี่ยผมพูดถึงเรื่องตัว Credit Default Swap ของบ้านเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่ามันลดลงต่อเนื่องนะครับตอนนี้ถ้าไปดู bond yield บ้านเราเนี่ยนะครับก็ลงเหมือนกันนะครับลงนั่นหมายความว่าอะไรขา offshore เนี่ยเริ่มกลับมาซื้อสินทรัพย์ในบ้านเรานะครับโดยเฉพาะสินทรัพย์ปลอดภัยเร่งตัวขึ้น bond yield ตัวยาวนะครับ ตอนนี้ลงมาที่ใกล้ๆ 2.6% นะครับ 2.6% เนี่ยต้องบอกว่าเป็นระดับที่
ค่ะ
ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ imply ว่านะครับ ตัวมุมมองของต่างชาติเองเริ่มมองว่าเราอาจจะเห็นการ คลายนโยบายด้วยนะบางส่วนนะครับส่วนตัวกลาง 5 ปีเนี่ยลงมาที่ 2.4 นะครับและการที่ bond yield ลงเนี่ยมันทำให้ตัวหุ้น high growth นะครับหรือหุ้นที่มีภาระหนี้เยอะเนี่ยได้อานิสงส์บวก ซึ่งก็เป็นพวกกลุ่มโรงไฟฟ้านี่แหละนะครับที่ในแง่ตัวการเติบโตที่เขาสูง
ค่ะ
พอยิวมันลงก็หมายความว่า multiple เขาก็จะเดินโดน re-rate กลับขึ้นไปนะครับระดับ bond yield 10 ปีที่มา
ค่ะ
2.6 เนี่ยถามว่าต่ำสุดต้องต่ำเมื่อไหร่ ก็ต้องบอกว่ากลับไปช่วงประมาณสัก ต้นเมษาจนถึงเดือนมีนาคมเลยนะครับซึ่งรอบล่าสุดเนี่ย bond yield ของเราที่ต่ำที่สุดนะฮะในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาคือ 2.5 นะตอนนี้ลดมาจาก 2.85 มาที่ 2.6 ละเป็นภาพที่ต้องบอกว่าเผลอๆภาคบ่ายวันนี้ แรงหนุนตลาดจะมานะเพราะ bond yield มันเริ่มลงเร็วมากนะครับอันนี้ก็ลองจับตาดูนะครับสำหรับตัว
ค่ะ ค่ะ
โรงไฟฟ้าแล้วก็ อีกภาพหนึ่งก็คือค่าเงินมันแอบแข็งค่าด้วยนะครับเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นภาพบวกตัวโรงไฟฟ้าครับผมครับ
อ่าค่ะ ค่ะตัวไหนหล่อสุดคะโรงไฟฟ้า
<laughs> จริงๆถ้าเล่นกับเรื่องพวกค่า FT ที่มันจะ shift ขึ้นมาเนี่ยจริงๆต้องไปที่ GPSC หรือว่า B.Grimm นะแต่ว่าถ้าเราดู overall แล้วเนี่ยผมคิดว่า อาจจะมองตัว Gulf นะครับเพราะ Gulf เองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตัว
อืม
earning growth ที่ดีอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องตัวกระแสเทรนด์ของ
ค่ะ
Data Center ที่มันกำลังจะเร่งตัวขึ้นนะครับ ทั่วโลกเมื่อช่วงต้นรายการเนี่ยผมพูดถึงเรื่องหนึ่งไปว่าเฮ้ย การส่งมอบพวก PC เนี่ยนะครับที่มันเร่งขึ้นเนี่ยนะครับเนื่องจากตัวนวัตกรรมด้าน AI ที่มัน apply ไปใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมมากขึ้นเนี่ยนะครับมันมีขาหนึ่งด้วยนะครับเวลาที่เราจะใช้ AI หรืออะไรก็ตามแต่พวกนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับมันเป็นกระแส Data Trend ที่มันจะ เติบโตแล้วก็เบ่งบานขึ้นนะครับและในฝั่งตัว Southeast Asia เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ บริษัทใหญ่ๆของโลกเองนะครับเทคใหญ่ๆทั้ง Amazon นะครับ Google หรือแม้แต่ตัวMicrosoft เนี่ยนะครับเขาเร่งมาขยายนะครับ Data Center ในภูมิภาคนี้นะครับแล้วบ้านเราเองก็เทรนด์ของ
ค่ะ
Data Center ก็เป็นระดับที่อาจจะมีการ
ค่ะ
invest สูงระดับเป็น regional นะครับผมเลยคิดว่าตัว Gulf เองเนี่ย
อืม
ในขาตัว infrastructure นะครับทั้งตัวบริษัทเขาเอง ทั้งในขาของตัวการถือครองนะครับโดยอ้อมเนี่ยนะครับมันดูมี infrastructure ที่ครบกับการเติบโตกับกระแส data trend ก็มองว่า Gulf เองน่าจะเริ่ม
ค่ะ
perform แล้วก็เป็นตัวหนึ่งแหละนะครับที่อาจจะช่วย drive ตลาดหุ้นไทยให้ค่อยกลับตัวขึ้นมาได้ครับผม
ค่ะก็มีหลายปัจจัยบวกที่หนุนหุ้นตัวนี้ให้อาจจะเป็นพระเอกดาวเด่นนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณ